สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง เราจะพูดถึงเบญจภาคี อาถรรพ์มหาวิเศษกายสิทธิ์ชั้นสูง 5. เบญจภาคีของอาถรรพ์สุดขลังและศักดิ์สิทธิ์ 1. มหาสัง พระมหาสังสิ่งคงทนสิทธิ์ ไม่มีอำนาจใดลบล้างได้ นอกจากกฎแห่งกรรม ใช้ในงานสำคัญพระราชพิธีต่างๆ สิ่งใดออกจากสังแล้วล้วนมงคล ความเชื่อเกี่ยวกับสังและมหาสังมีความเชื่อกันว่า อานุภาพของสังมงคลจะบังเกิดแก่ผู้ครอบครอง ประกอบด้วยเงินทองไม่ขาดมือ อุดมด้วยทรัพย์สมบัติบริวาร มีโชคลาภทำการงานสำเร็จทุกประการ ป้องกันสิ่งอัปมงคล ภูตผีปีศาจ มนต์ดำ โรคภัยต่างๆ ให้หมดสิ้น ทำให้คนรักใคร่เอ็นดู ค้ำชูอุปถัมภ์ เป็นที่รักของคนทั่วไป น้ำที่หลั่งออกมาจากปากสัง มีความศักดิ์สิทธิ์ ดุจน้ำในแม่น้ำคงคา เมื่อนำมารดผู้ใด หรือสถานที่ใด ผู้นั้นจะบริสุทธิ์ปราศจากมลทินทั้งปวง เสียงที่ออกมาจากสัง ดังไปถึงสถานที่ใด สถานที่นั้นเป็นที่มงคล มหาสัง เป็นสังที่มีลักษณะเวียนขวาหรือสังทักษิณาวัตร ถือเป็นสิ่งมงคล สิ่งที่เป่าออกจากมหาสัง รวมถึงน้ำเทพมนต์และน้ำพระพุทธมนต์ที่ไหลผ่าน มหาสัง ล้วนถือเป็นความมงคล ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ และยังถือได้ว่า ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 2. เพชรตาแมว แก้ววิรานจินดา หรือเพชรตาแมว เป็นวัตถุที่ได้รับการกล่าวถึง และมีความเชื่อถือมาอย่างยาวนาน ทั้งในแง่ความหายาก ความลี้ลับ ความมีคุณวิเศษที่เหนือกว่าทนสิทธิ์ใดๆ ซึ่งมีหลักฐานเรื่องราวของเพชรตาแมว ปรากฏในเสภาขุนช้างขุนแผน เพชรตาแมวเป็นอิทธิวัตถุประเภททนสิทธิ์เกิดขึ้นได้ยาก และมีจำนวนที่น้อยอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีมูลค่ามหาศาล เพชรตาแมวที่หายากและมีมูลค่าสูงที่สุดคือ เพชรตาแมวของแมวสายพันธุ์สีสวาท ถ้าเพชรตาแมวมีความใสจนคล้ายแก้ว ก็จะยิ่งมีคุณสมบัติพิเศษ การเสริมโชคลาภ บารมี ค้าขายร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติเพิ่มมากขึ้น ครอบครัวมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งยังช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ และสิ่งอัปมงคลได้ดี 3. งาช้างน้ำพญาช้างน้ำหรือกุญชรวารี ตามตำนานช้างน้ำหรือพญากุญชรวารีเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ ช้างน้ำนั้นมีฤทธิ์มากตามความเชื่อนำมาเพื่อบูชาให้เกิดอิทธิคุณในทางปกปักรักษาป้องกันภัยอันตรายคุ้มครองชีวิต เพื่อให้รอดพ้นจากภูตผีปีศาจยามเข้าป่าก็พกไปเพื่อป้องกันเหล่าภูตภัยต่างๆจำพวกจตุบทวิบาทและอาถรรพ์ไพร บ้างก็บูชาไว้ที่บ้านเพื่อปกปักคุ้มครองบ้านเรือนทรัพย์สิน ถือเป็นของวิเศษจากสิ่งที่มีชีวิตพิเศษได้ชื่อว่า เจ้าขุนผีราชาภูตพายนั่นหมายความว่าภูตพายทั้งหลายในโลกวิญญาณ ต้องให้ความเคารพยำเกรง ใครก็ตามที่มีงาช้างน้ำไว้ครอบครองจะสามารถขอสิ่งใดก็ได้จากงาช้างน้ำด้วยตบะบารมีของช้างน้ำ บริวารทั้งหลายที่ดูแลรักษาช้างน้ำอยู่ จะต้องให้ความช่วยเหลือไม่ว่าบุคคลที่ครอบครองจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเรียกได้ว่า ให้ความช่วยเหลือโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆ 4. ปรอสำเร็จบรรลุตั้งแต่โบราณกาลมา ผู้มีภูมิความรู้ได้ศึกษาเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของปลอดจนได้รู้ว่าปลอดเป็นธาตุกายสิทธิ์ของอาถรรพ์มีดวงจิตดูแลรักษามีฤทธิ์ในตัวเองอยู่ในรูปของของเหลว ที่สามารถเคลื่อนตัวไปมาได้อาหารของปลอดก็คือของเน่าเสียเมื่อหุงปลอดเป็นรูปได้สำเร็จแล้วจะมีอานุภาพมากมายมหาศาลสุดเหลือขนานับ อานุภาพของปลอดสำเร็จพุทธคุณเด่นๆคือป้องกันคุณไสยมนต์ดำคุณผีคุณคนลมเพลมพัด เสนียดจันไรภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย ยาสั่งน้ำมันผีน้ำมันพราย ทำลายสิ่งอัปมงคล หากมีผู้ปล่อยของเหล่านี้ออกไปทำร้ายก็จะโดนจับกินหมดเพราะเป็นอาหารชั้นเลิศของปลอดทั้งสิ้น ทั้งนี้ยังนำมาซึ่งมหาโชคมหาลาภร่ำรวยเงินทองและยังสามารถใช้ในการรักษาโรคได้สารพัดอีกด้วย มีข้อห้ามด้วยเหตุที่ปลอดสำเร็จจะกินทองคำโบราณจึงว่าไว้ว่าห้ามคนเกิดปีมะแมปีมะโรง หรือคนเกิดธาตุทองใช้ เพราะปลอดสำเร็จจะกินดวงชะตาไม่ให้คุณ 5. ปลีแก้ว ปลีแก้วกายสิทธิ์พญาปลีกล้วยคือของวิเศษชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในปลีกล้วย จัดอยู่ในประเภทของตนสิทธิ์กายสิทธิ์ชั้นสูงถือเป็นสุดยอดในบรรดาของวิเศษที่เกิดขึ้นจากพืช เป็นของขลังจากธรรมชาติที่ไม่มีวันเสื่อมวันถอย พร้อมตอบสนองต่อสิ่งผู้ที่ครอบครองถวิลหาโดยไม่เลือกชั้นวรรณะและปราศจากเงื่อนไขใดๆอยู่นอกเหนือสมมุติแห่งกฎเกณฑ์ไม่รู้จักว่าอะไรถูกเรียกว่าบุญไม่สนใจสิ่งใดที่ถูกเรียกว่าบาปหากอยู่ในมือของคนดีปลีแก้วนี้ก็จะเป็นปลีที่จะเกื้อกูลให้ดียิ่งขึ้น หากอยู่ในมือของคนไม่ดี ปลีแก้วนี้ก็จะยินดีนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้คนไม่ดีกลับกลายเป็นคนดีได้ เป็นสุดยอดของอาถรรพ์มีฤทธิ์เด่นกว่าของวิเศษทั้งหมด ทั้งหนุนดวงชะตาค้ำคูณเจ้าของมิให้ตกต่ำตามลัคนาราศีที่ผันเปลี่ยน เรียกได้ว่าเหนือดวงในทุกๆทางไม่จำกัดกาล จอมเวทแห่งแดนตะวันออกยังย้ำนักย้ำหนาว่าต้องหามาให้ได้ ถ้าอยากเป็นผู้วิเศษทางโลกอุดมด้วยลาภยศศักดินา แค่ขนาดเท่าเม็ดงา ก็มีคุณมหาศาล อานุภาพของปลีแก้ว ไม่ใช่จะส่งผลเพียงแต่เฉพาะผู้เป็นเจ้าของโดยตรงเท่านั้น ว่ากันว่าของกายสิทธิ์ชิ้นนี้ ตกอยู่ในตระกูลใด บ้านใด ก็จะนำพาความร่ำรวย ความร่มเย็น ความผาสุกความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ลูกหลานทายาทสืบสายเลือดของผู้ครอบครองอีกด้วย
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ